สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ
มาย่างไม่ใช่นะ
ฮะ
ย่างไปแล้วมีคนกระเบื้องลง
เอากับไปขนเล็กน้อยนะ โอ้มียังมาเนาะ มีอะไรมาเนาะ
กระเบื้องว่าแว้งใต้ก็ได้กระเบื้อง
อ้าวป้าแตนป้าแตนตัวนี้
กระเบื้องแว้งใต้
กาวเลยค่ะ
คุณกาวเอาไว้
ไปคั่วก่อนบอก
เอาไว้เอาเอาไว้ใส่ก้อนก็ได้ยายถือฝน
เอาไปคั่วก่อนจะเป็นจาน มันฝนแต่เช้า
ฮะหรือว่าบริเกียวได้คนละหน้าที่
มาคนเลยมันจะจะทูทาตอนนี้นะ
อ่าเดี๋ยวฝนมาก่อนเดี๋ยวฝนมาก่อน
ว่าว่าคนละหน้าที่ละ
เดี๋ยวน้องฝนมาก่อน
มาแบบนี้ทูทาไป
ผู้ใดซื้อมากผู้นั้นแล้วฝนลงนะ
ลอยไปหื้อเสียทั้งหมดเลย ปูกาวแบบนี้เงื่อนเอา
โอ้
ไปคั่วไปก่อนปูกาว
มาถึงแล้ว
มองมานะมันก็บ่เปียกมั้ง
ไว้นี่บ่
เปียก
ฮะ
โอ้ โว้ เต็มหลังรถเลย
วันนี้ ทั้งใต้มันนี่จะเอากระเบื้องเรือใช้กระปูไปเบิดเลยว่ะทั้งใต้น่ะ
กระเบื้องหันหลายกระเบื้องหัน
เออ
มองหางให้บาลาอยู่เลย
เออบนเลือกไล่อะนะทั้งใต้นี่สิปูให้มันนอนอยู่อะนะบุกกระเบื้องไว้เลย อ้าวเออ
อ้าวแอน
ใส่หมวกใส่หมวก
ทำไมทำกันแบบนี้
เบื้องมันบ่เลือกไล่
ไปแปรงฟัน
ไป
ไปแปรงฟัน
เอาปูกาวไว้ในเงื่อนขาแล้วกัน
ไปแปรงฟัน เอาไปใส่กันเบิร์ดอ่ะ
มามาเอามา
มาเด้อเอาคลิปจะได้ละคน
เอาบุญมาเอาบุญ
เก็บคน เลโก้แอนตี้มายกเก็บกระเบื้อง โอเค เอ้ยโยแอน นี่จ่าไม่โดนแล้วนะจ่านะ
วางมันแหละ
โอ้ลายงามเลย
เอาไว้ใส่ละนี่
เอาวางมันแหละลงจากทางกระเป๋าเลย
ยี่สิบคูณยี่สิบป่ะนะ
สี่สิบ
สี่สิบ
มาทางนี้ เออ มาทางนั้น
เอาตรงไหน
มา
วางไว้ทั้งใจนี่แหละ มือมันคนขึ้นทีละนิด
ใต้บันไดเลยป่ะ
ไปเลยนี่แหละ
ไม่ป่ะ
ครับไปเลย
มันเปียกบ่เป็นหยังดอกกระเบื้อง
คงบ่เปื่อยหรอกมั้ง
กล้องมันก็เปื่อยแต่กระเบื้องมันก็เปื่อยหรอก
เอาไป
เฮ้ย
แม่ อ่อน
กล้องนี่คุ้นๆกันใช่ อันนี้คุ้นมากเลย
สีเท่าสีเท่า
เอาเอา
มันไล่ของไอ้นี่บ่
มันมีไอ้มันมีหญ้าอยู่ตรงกลาง มาเด้อ พากันยิน
ผมยินดอก
พากันอยู่สิไหนวะ
ครับ
ไปอารับอาแล้วกันเบิดแล้วบ่
จักหน่อย จักหน่อยจักหน่อยจะเฮ็ดคลิปร้านกาแฟไฟดับ
บุญกาไว้ในครัวกันเนาะ
อืม
นะเพราะว่า
อย่าหาว
มาแอนบุญกา ไม่ยกให้กัน
ว้า ว
ยังมาถึงหัวกันเลย
ล็อกกี้ ล็อกกี้
โอ๊ย เอาบอกมันปล่อยเท่า
โอ้ ยังมาขึ้นได้ให้ปูนกา
เพื่อปูนกาวนักได้
จะจอยอยู่ ตั้งตั้งมันขึ้นโตอยู่ มา อะไรขึ้นไปจัดให้
โอ้ยเดี๋ยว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 
เจ้าเจ้าขึ้นไปโย่บ่
โอ๊ยไม่เอาแล้ว
ไปขึ้นไปโย่มา
กระเบื้องกันการอยู่ในสวนหญ้าไปได้กระเบื้อง
โอ
แปะแล้วเปื้อน
้
ดังแปะแล้วเมื่อกี้นี่ว่าจะเหลือเลย
ว่ามันหยังปะ พอดีได้บ่ได้มาเพื่อเด้
ยอมยอมยอม
โอ้ อะไรได้ปูเอ้ย
คิดพอดีได้บ่ได้มาเพื่อ
เมื่อกี้มันแตกแปะได้เมื่อกี้นี่นะ
เออโตแปะของเจ้า
อันนี้ยังขึ้นละมามา
บ่เป็นหยังดอกเจ้าเฮ็ดแต่อยู่
เห็นไหม เอ๊ะเอ๊ะ
มันนักมันนัก
เจ้ากระตูดมาแล้วเนาะยกมาหยัง
ฮะ
ดันมา
ก็ยันตัวแล้วเมื่อกี้ตกแปะหนึ่ง
ก็ดันมาทั้งแผง
ไปละ
แตกแปะเลยเมื่อกี้
อืม
ไอ้แอนขึ้นไปแล้ว
Yes.
ลูกกระเบื้องใช้เลยจะมาตะปูพยางทับเลย
เอออย่าหาวเอ้ยล็อกกี้ เฮ้ยเอาเอาเอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
เราจอยกัน มืดปูแล้วมันก็ให้ค่าแรงเลย
มือนี่ ปลาโต
ปูยังฟังยังขึ้นกันไล่
จัดเลยมือจัดเลย
ยังขึ้นกันไล่สดปูเลย
จัดเลยจัดเลย
แผ่นพื้นยังบ่ แผ่นพื้นยังบ่ได้ลื้อมาอยู่
เอานี่ก่อนกันนะ
พนักงานข่อยไปเกลือหมูสามชั่วโมงยังบ่ได้มาอยู่
ไม่มากเลยคุณอ่ะ
เออ
อ๋อเหรอ
พนักงานเกลือหมู
ภาษาทหารเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าบักเฟืองเด้ บักเฟืองได้เหลี่ยมหลายมันว่ามันบ่แม่นบักเฟืองยาทีบักบวบ
เอาอันนี้เอาไปเข้าในครัวกับเอารถออกไป
แล้วแกถอยหลังให้คุณนายปูน่ะ
หมดขี้ไป
เออท่าน
อ่าเรียบร้อย
ท่านก็ปูนี่นะบอกกันค่าแรกพิเศษเท่าเลย
กระเบื้อง
ที่มันอยู่ข้างขวา
เอาทางนี้ก่อนเลย อาพิเศษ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 
ปูนะมันปูได้ปูนะ
ฮะ
ตัวจังใดจังใดมันก็ได้ได้มาเต็มนี่
เออ
ผล
มันก็ปูแล้ว
โอ้
เจ้าผมนี่สิ
ผมมาตกมันบอกให้ไปแล้วมื้อนี้นะ เนาะโบ
โอ้ยมันโต๊ะคาแต่อันอันอันเที่ยง
เดี๋ยวไปเอากระปูนกาวนะ ปูนกาวตาจระเข้ลงที่ครัว ฝนก็จะมาแล้วโอ้ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บมืดตึ๊บ
จ่าลอยได้
จะลอยได้
อึ้ง
สุดเอื้อง
จ่าลอยได้
จัดไป
เบิ่งเบิ่ง ฟังหูกว้างก็เปิด มาเปิดฟังแยกๆนี่เข้าไป โอ้ย
ความเคยชินเนี่ยสิเปิดทางขวา
ไปตูดไป ส่วน อีลีหรืออีลิน
ซ้ำกระเบื้องแหละ
บ่ถนัดเลยค่ะ
กระปูกับกระปูดีเลย
แล้วก็ยาแนว ยาแนวสอง
สองถุงแล้วนะคำนวณละ
ร้อย
เสร็จเรียบร้อย
ไป ลง จะลงนี่จะไป
ลงครับเดี๋ยวลง
เสร็จเรียบร้อยนะทุกคน